สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมา ระบายสีเพิ่มเติมนะคะจาก part 2ที่แล้วนะคะพอดีคลิปตัดไปนะคะ เราก็จะมาเน้นผมกันในคลิปนี้นะคะครูปูก็วาดจากรูปนี้ใช่ไหมคะ วาดจากรูปนี้มานะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาวาดผมกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้สีนะคะ ระบายผมกันนะคะ ใช้คอลีนนะคะ คอลีน นี่นะคะ สี ระบายสีเหลืองให้ทั่วเลยนะคะ ใช้สีคอลีนนะคะ ลง ผมนะคะ ลงสีผมนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ระบายเป็นพื้นไปก่อนก็ได้นะคะ เป็นพื้น ให้ทั่วผมก่อนนะคะ ระบายเป็นพื้น แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ สีของเพนเทลกันนะคะ เรามาใส่สีของเพนเทลกันนะคะ ก็จะออก ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เรา ลงให้ทั่วก่อนเลยนะคะ ช่วง ผมนะคะ ครูก็จะมาระบายผมใน คลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ รับชมกันนะคะ จะได้เราไม่ค้างคาใจว่า อ้าว ทำยังระบายไม่เสร็จเลยนะคะ ใครที่อยากรับชมต่อก็มารับชมกันต่อเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูปูก็จะมาระบายสี ผมนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ลง เป็นพื้นผมเป็น สีนี้แหละค่ะ เป็น ทูโทนนะคะ ทูโทน ก็คือมี2สีในแท่งเดียวกันนะคะ นี้เราก็มา ลงช่วงต่อไปเราใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงตรงนี้นะคะ เป็นผม นะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงไหนที่เป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ ครูก็จะระบาย นะคะ ลงไปตามเส้นผมเลยนะคะ ให้แบบ ตวัดเส้นผมนะคะ ให้พริ้วเลยนะคะ เรามาเน้นผมกันในคลิปนี้นะคะ จะได้เก็บรายละเอียดให้หมดเลย จากนั้นนะคะ เสียง สีนะคะ ลื่นถลายนะ <laughs> สีลื่นถลายบนกระจกนะคะ ก็เลยเสียงดังประมาณนี้นะคะ นี่นะคะครูก็จะลงนะคะจากภาพนี้นะคะ แล้วก็พยายาม วาดให้ ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ ส่วนสีที่ครูจะใช้เป็นสี ผมนะคะ เป็นของ Pentel เบอร์ 376 นะคะ เบอร์ 376 นะคะ ก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกับ นี้นะคะ ใกล้เคียงกับต้นแบบเลยนะคะ ครูก็จะลง เป็นออกสีกากีนะคะ สีกากีนะคะ แล้วก็ ลงให้เข้มเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ ตรงนี้ก็ ลงมาช่วงตาม ระบาย นะคะ ระบาย แบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไล่สีแบบ ทีละเล็กทีละน้อยอย่างนั้นต้องแบบสีแหลมตลอด ทุกอันเลยนะคะ ทุก แท่งเลยนะคะ สี ถ้าเราระบายแบบนั้นนะคะ อันนี้เราระบายแบบง่ายๆพื้นๆที่ทุกคนสามารถแยกแยะสีสันแล้วก็ระบายได้เลยนะคะ เราก็ไม่ต้อง ใช้สีมากมายนะคะ เพียงแค่เราเห็นนะคะ ตรงไหนเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็เป็นสี เบอร์ 376 ของ Pentel นะคะ ลงมาเลยนะคะ ถ้าเราตวัดแบบนี้นะคะ เราใช้ มือนะคะ ลากเส้นตวัดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้ เส้นผมนะคะ ตรงไหนเข้มก็เน้น ตรงไหน สว่างก็ปล่อยว่างไว้บ้างนะคะ ไม่ต้อง ไปเน้นมากนะคะ ตรงไหนเข้มนะคะ สีเราก็ จะ ค่อยๆไล่ลงมานะคะ นี่นะคะ ตรงไหนเป็นสีเข้มนะคะ เราลงเลย กล้าที่จะลงอย่าง หนักเลยนะคะ ลงอย่างหนักเลยนะคะ ครูก็จะ ต้องกดหน่อยนะคะ ต้องใช้พลังหน่อยนะคะ ระบายสีไม้นะคะ ต่างจากสีน้ำนะคะ ไม่เปรียบเทียบ แต่ก็ต้องเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ เพราะว่าการใช้สีไม้เราต้องออกแรงกดมากเลยนะคะ ส่วนสีน้ำเราจะแบบเบาเบามือนะคะ พู่กันนะ ยิ่งพู่กันยิ่ง ปลายเรียวแหลมเท่าไหร่ เราก็ยิ่ง ระบายได้สบายๆเลยนะคะ นี่ก็ลง เส้นผมนะคะ ให้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มา ระบายสีให้ชมกันต่อเลย เพื่อที่เราจะได้ เห็นภาพที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครูก็พยายามนะคะที่จะ มาทำคลิปให้ต่อเนื่องกันเลยนะคะ เป็นสีไม้นะคะ นานๆสีไม้จะแบบ ออกมา แสดงตัวตนนะคะ <laughs> พูดเป็น หนังละครไปได้นะคะ เพราะว่านอนแอ้งแม้งอยู่ตั้งนานนะคะ ช่วงที่แบบว่าเริ่มอยากวาดภาพสีตอนนั้นยังไม่วาดสีน้ำนะคะ ก็จะแบบชอบซื้อสีไม้นะคะ สะสมไว้นะคะ ยี่ห้อต่างๆนะคะ แต่พอมาจริงๆแล้ว ก็นอนแอ้งแม้งอยู่นานเลยนะคะ กว่าจะได้ นำมาใช้แต่ละครั้งนะคะ วันนี้ก็เลย นึกครึ้มอกครึ้มใจนะคะ หยิบมาทำคลิปนะคะ วาดภาพ สี ไม้กันบ้างนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันรับชมกันหลากหลายสไตล์นะคะ จะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะนำไปสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในแบบของตัวเราเองนะคะ ครูก็ มา สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ที่สนใจนะคะ ชอบวาดรูปนะคะ กล้าที่จะ ลงมือวาดนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ที่เราทำไม่ได้ นอกจากเราไม่ทำแค่นั้นเองนะคะ คติง่ายๆนะคะ ลงมือทำนะคะ แล้วเราก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ก้าวหน้าไปได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะคะ การทำซ้ำนะคะ จะทำให้เราแบบ เกิดทักษะขึ้นมานะคะ ครูก็จะพูด ซ้ำย้ำบ่อยนะคะ ในเรื่องการฝึกซ้ำๆทำให้เราเกิดทักษะความชำนาญขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ นี่ก็ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการระบายแค่เรารู้ทิศทางเส้นผมนะคะ เราก็ลากยาวได้เลยนะคะ คือเป็นการระบายแบบให้เห็นว่า เราไม่ต้องมาขยึกขยืออะไรมากมายนะคะ ถ้าเรารู้ทิศทางเส้นของผมแล้วนะคะ เราก็สามารถลากยาวได้เลยค่ะ ลากยาวไปเลยนะคะ เราจะมาเน้นตรงหัวตานะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ ตรงหัวตานะคะ เน้น ให้เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เดี๋ยวครูปุ๊กก็ด้านนี้ เป็นสีทูโทนนะคะ ก็ดีนะคะ สลับใช้กันได้เลยในแท่งเดียวกัน ก็เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราลงสีดำตรงนี้ให้เข้มหน่อยนะคะ ผมด้านในนะคะ ตรงนี้ก็ลง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ลอง หารูปจากนิตยสารนะคะ ที่เราชอบนะคะ ดูสัดส่วนใบหน้าให้ ลงตัวด้วยนะคะ เราจะได้วาดได้ง่ายๆนะคะ สัดส่วนรูปหน้าตาจมูกปากนะคะ ถ้าเราเลือกรูปที่ ได้สัดส่วนนะคะ เราก็จะ วาดได้ง่ายนะคะ เป็นต้นแบบที่เราสามารถวาดได้ง่ายเลยนะคะ ดังนั้นก็พยายามเลือกรูปนะคะ ที่ทำให้เรา วาดออกมาได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครูจะเน้นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ตรงนี้นะคะ อ้าว สั้นมากนะคะ สั้นมากจน เดี๋ยวต้อง พอดี สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกัน ให้เสร็จในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคน ครูปูก็จะลงช่วงสีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดง ตรงนี้นะคะ เน้นขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ตรง แก้มนะคะ เราเน้นขึ้นมานะคะ ช่วงนี้นะคะ ระบายไปเลยแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ให้ได้แบบแสงเงา ครูก็มาระบายแบบง่ายๆให้ชมกันนะคะ เพราะว่าถ้ายากๆมันต้องใช้เวลานะคะ ก็เลย เราสามารถที่จะวาดรูปแบบสไตล์สีไม้สีน้ำได้ในสไตล์ที่แบบง่ายๆนะคะ เราก็แค่ สังเกตสีนะคะ เราก็ สามารถที่จะวาดได้ไม่ยากนะคะ ถ้าเราสังเกตสีนะคะ เราก็ จะเข้าใจนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ครูก็จะลงสี เนื้อเหลืองอมเหลืองนะคะ ลงทับไปนะคะ นี่นะคะ ก็ต้องใช้แรงหน่อยนะคะ ออกแรงกดหน่อยนะคะ เราจะระบายทับให้เรียบเนียนก็ได้เห็นไหมคะ พอเราดูทิศทางผมแล้วนะคะ เราเหมือนกับลากเส้นแบบสบายๆถูไปอิสระเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะ ลากเส้นแบบ อิสระ freehand กันเลยทีเดียวนะคะ จับทิศทางของเส้นผมให้ได้นะคะ แล้วเราก็ระบายนะคะ ลง นี่นะคะ ลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงที่เป็น กรอบเส้นผมนะคะ ส่วนช่วงใบหน้านะคะ ตรงคางแล้วก็ลงให้เรียบเนียนนะคะ ช่วงนี้ก็สามารถใช้สีเนื้อนะคะ ลงด้านข้างเข้ามานะคะ เว้นช่วงหน้าผากให้ขาวไว้ก็ได้นะคะ เนียนนะคะ ให้เนียน นี่นะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราสามารถที่จะ ระบายสีไม้นะคะ ภาพใบหน้าคนแบบง่ายๆนะคะ จับทิศทาง ผมให้ ได้นะคะ แล้วเราก็จะ วาดออกมาได้ไม่ยากเลยนะคะ พยายามฝึกนะคะ ในการกะระยะแต่ละส่วนเพื่อให้ ภาพได้สัดส่วนออกมานะคะ นี่ครูปูก็มาระบายให้ดูนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ครูปูก็ระบายให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ นี่ก็ลงสีดำ เพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะ ตรงแสกนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะได้รูป นี้นะคะ ที่เราวาดจากรูปนี้นะคะ รู้สึกว่า ผงสีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ก็ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ